ถึงมาในขมาย11หมวกถึงจอมหันใจเกียมหัวเปาหนึ่งคลองสีเอาขึ้นจึงใจหมวกลาดข้อความเกี่ยวกับลองเป็นมาวันลูกเกียรติเคเอาขึ้นเมืองจึงใจครอบครบ52ปีในคาเลพินหมอกค่ะ
อ๋อพี่น้อง คนเมืองหาตั้งเสียงแล ซื้อขาหาตั้งเสียงฮะ เขามีปุ่นพรไรปุ่นพรว่าตอนตาเดหมอกลัดคอความนั่นแหละ ตีไป ต่างวันลุกขึ้น50ขอบขบ52ปีเนี่ย อันนี้อ่อนนั่งสุดใน ปีอันเขาคาดเป็นหรือได้เป็น เลือนเมษาเอ็ดอันนั้นมันเป็นปีคริสต์ฮะ มันคือปีใต้เขามันเป็นปีคริสต์ก็เพราะเขาพาเอาปีคริสต์เหี่ยเขาคาตั้งไว้เลย เขาคาเฮ็ดจอมการลุ่มในปีคริสต์เลยเขาคาเอาวันเดือนเมษาเอ็ดเนี่ยเฮ็ดเป็นเปิงมัน เดือนเมษาเอ็ดเนี่ย เป็นวันลุกขึ้นไหม เหมือนว่านาง เมื่อมันเตะเป็นมาแต่เมื่อเห็นก็ปาก58ต้น อันเตะเฮ็ดเป็นวันลุกขึ้นเนี่ยเป็นวันนั้น แต่แล้วเมื่อแล้วได้ไล่มาอยู่52ครบครบ52บอกว่าเขาขายเหตุการณ์ไล่ลุกขึ้นมาไล่52ปีแล้ว แต่เลยว่าตัวไหน มันถึงมาขึ้นเมื่อไหนเนี่ยวันเมื่อไหนถึงขึ้น52ปีแล้วครับ สองไล่ ลองตั้งเขาขายไล่เหตุต่างวันลุกขึ้น เขาขายเหตุทางไล่ไล่เหตุต่างวันลุกขึ้นล่ะเนี่ยหนึ่ง ให้อย่าไปลืมการลุกขึ้นเขาอันไปเย้าโต นะครับให้อย่าไปลืมการลุกขึ้นเขาอันไปเย้าโตไหนเขาขายเหตุการณ์มา52ปีแล้ว ใน52ปีได้อันก้นหักเพื่อสารเมือง เมื่อเตะลุกขึ้นมา เตะเอาตั้งสุดๆนั่น ก็ตายก็ ตายไปแล้ว ก็อัน เฮ้อโอนเสียอะไรหรือเฮ้อก็มี ก็อัน เฮ็ดเสียซ้ำหักหลังกันเนอหมู่จุ้มไหนก็ หรือเสื้อสัตว์ไหนก็ต้องมี ในเกณฑ์นั้น อันเกิดว่าอยู่เสียอะไรไหนตึกเฮ็ดอยู่ตึกหาคนไหนก็ มี ก็เบอร์ว่าทางละไหนก็เบอร์เข้ามันหึงมามันเป็นตัวไหนครับ ก็ไม่ อันก้น หนุ่มเขาค่ะอันลูกมา อันเหมือนคึกเมื่อเตะมันนั่นไหนก็เข้ามาสืบเหตุการณ์เหมือนเมื่อเหลียวในมันเมื่อนางยะทาไทยอันหนึ่งลำหนึ่งฮะ เมื่อนางออกที่มันออกปูตามันนั่นกวนอันขี่ยะทามันอันขี่นั่นใครฮอตดีเยื่องอันตั้งเชียงของใครฮอตกำพองเตลงปะตัง กำพองแต่โลกปู่ตาอันไรเนี่ยหมู่ไรกำพองว่าไปอยู่ปอตั้งให้ขึ้นมา เพราะว่าถึงที่ชาวหมอกลองอันตียังอันนั้นไหนได้ เผาเฮ็ดไรเผากว่าไรเนี่ยก็ไปสืบ เสือตายเสือเต้นเล่นตายเล่นปืนแต่เลยสืบกันกว่าอย่าท้าไพ่ลงได้มันเตะอะไรกึดนะ สองไร เขาคานนับถือ ก้นอะไรหลุนเนอหลุนเลือดสายใจกว่า ในการไล่ลูกขึ้น นั่นแหละเขาคานเลยเฮ็ดปางมันปางปล่อยมัน เฮ็ดทางแรกเขาคานับถือเขาหลาไหนก็เพื่อเขายุ่มยำว่า เฮ็ดตันตอนตาเสื้อสาเขาขาดตอนตาวันเมื่อเขาขาเสียเอาเนื้อเลือดชายใจเขา หลู่อับกันกว่าแล้ว ตกซุ่มกว่าแล้ว เขาขา อันเกิดตั้งหลังนะเขาขาตึกสุดเฮ็ดอยู่นะให้เขาพูดเลยเขาขาก็เลยเฮ็ด วัน ลุกพื้นในเขาขาก็คุกเสร็จเลยเฮ็ดคืน ก็ได้ถามโลไลทัศางเหนือกัน ลุกขึ้นอันป้นมา เขาขาเฮ็ดมา การไล่ลุกขึ้นอะไร52 ปีครบแล้วค่ะ ถึงมากขึ้นแล้วก็ได้ เฮ็ดทางแล้วเฮ็ดต่างมันก็เพื่อว่าหันเฮาเฮ็ดปวดมาจะใน ตีพิษตียุบยอมมีดีเหลา ไหนเฮาคาหลูไรหู้หลูไรทัศางเคินเฮ็ดทางไรมันไปถึง เฮ็ดทางไรมันไปฮอดตียังอ่านเฮาไหน หลูเฮ็ดเจ้านั้นแหละหลูผู้เจ้านั้นแหละเฮาคาเลยเฮ็ดต่าง วันลุกขึ้นนะครับสามได้ก็ทางแรกใต้เฮาลุกขึ้น เพราะได้ว่าเขาขายเฮ็ดปางลุกขึ้นแล้วเขาขาหลุกคุกจะแล้ว ก็ได้ทำก็ปืนทางแล้วเขาขาซ้ำเลยลุกขึ้นหลาหนึ่ง มันเปี้ยมแหลนเฮาให้เฮาเอามึง ก้นขอห่มเขา นี่ ก็เลยเขาขาได้ใครขึ้นปืนปอดปอดใน วายซึกกำพา ซึกลมผ้าปอกสองเย้าเย้าไหนก้นกูเคอเป็น ใครตังมึงดอดแล้วหังเผอหังมันมา เมื่อเจ้านั้นใต้เขาขาก็ใครตังเมืองมาเขาก็ใครเมืองก้นขอ มันเขาก็ตอนนั้นใครเมืองก้นขอ ก็เป็นเจ้านั้น เขาข้าเป็นต่อไปอังกฤษ ตั้งสองเคอ ว่าใดมันเขาซ้ำตีก็ย้อนลองก้นขอก็ดีเมืองอังกฤษก็สำหรับเมืองใต้ในป่าในเมืองมันมาจากไหน ว่าในใต้เขาซ้ำพร้อม อันพร้อมใช่แล้ว ใต้เขาแต่เอาเมืองกล้วยไหนเขาค่ะมีแต่เจ้านั้นคนมุกคนหลงเขาใครเมืองใต้กล้วยเขาไว้ ใครปกปังเมืองใต้เขากล้วยกล้วยกะมันซ้ำมาแปดมาเหรียญ ตีเมืองฝั่งหลงได้มาห้องเฮ็ดต่างกลุ่มเสียไหน เขาหลงเอาเมืองโฮมตุ่ม เป็นกันเมื่อกัน ก็เพื่อว่าเมื่อหยาบก็ให้หยาบมาซ้ำกัน ตายมาซ้ำกันรีบมาซ้ำกัน ก็ได้ถึงตีเขาเอาก้นขอก็เขาหลงโฮมห้อมกันเขาหลงพร้อมกัน มาในตั้งแต่เขาหลงเพ่งเป้กันเดี๋ยวปันเพ่งเป้กัน ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးဝႃႈတႆးႁဝ်းၶဝ် ႁဝ်းႁူမ်ႈႁွမ်းၵၼ်တူၺ်း 10 ပီယဝ်ႉလႄႈ ဢမ်ႇႁၢၼ်ႉၸႂ် ၶႂ်ႈၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇၼႆၵေႃႈ တေပၼ်ၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇ။ ၼႆႉပဵၼ်ၵႂၢမ်းၶေႃႈၵႂၢမ်းလႅၼ်သေလႄႈ တူၵ်းလူင်း ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈတူၵ်းလူင်းၼၼ်ႉသေ တႆးႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈသမ်ႉ ယုမ်ႇၵႂၢမ်းၼၼ်ႉသေလႄႈ ႁူမ်ႈႁွမ်းမၼ်း တူၵ်းလူင်းဝႃႈ ႁူမ်ႈႁွမ်းမၼ်း ၵၼ်တႃႇတေဢဝ်မိူင်းၵူၼ်းၶေႃတင်းမၢၼ်ႈ ၼႆႉပွင်ႇဝႃႈ မၢၼ်ႈလႅၼ်ႁဝ်းၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ လႆႈယဝ်ႉၼႄ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇလႆႈ ဢမ်ႇလႆႈၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇၼႆ တွၼ်ႈၼိုင်ႈၼႆႉ ဢဝ်မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၼႄၼႃႈသေ ႁဵတ်းသိုင်ႈမိူင်းလဵဝ်။ ၵၢၼ်ဢုပ်ႉပိူင်ႇ ၵၢၼ်ၵုမ်းၵမ်မိူင်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၼႆႉ မၼ်းတေလႆႈၶွတ်ႇၽွတ်ႈ ပဵၼ်မဵဝ်းၼိုင်ႈ တေလႆႈမီးၸိုဝ်ႈၼႄႇမိူင်းႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်း၊ မၢၼ်ႈၵေႃႈတေလႆႈမီးၼႄႇမိူင်း ၼႂ်းၼႄႇမိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉဢမ်ႇမီး၊ ၼႆႉမီးၼႄႇမိူင်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းဢွၼ်ႇ တႆးဝႃႈ ၶၢင်ဝႃႈ ၸိူဝ်းၼႆႉသမ်ႉမီး။ ၼႆႉပွင်ႇဝႃႈ ၶဝ်ယူႇတီႈ ၶဝ်ပဵၼ် ၵေႃႉမၢၼ်ႈဝႃႈ ပီႇမႃႉၼႆႉ ၶဝ်ပဵၼ်သိုင်ႈမိူင်းလူင်ယဝ်ႉ ၶဝ်ၵုမ်းႁဝ်း ၶဝ်ယူႇ ၶဝ်ၵိၼ်ၸိၵ်းႁဝ်း တေလႆႈဝႃႈ ႁၼ်ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ ၼႂ်းပိူင်ၶွတ်ႇၽွတ်ႈၼႆႉ မၼ်းႁၼ်ၸိူင်ႉၼႆ။ ထႅင်ႈတွၼ်ႈၼိုင်ႈသမ်ႉ ဢဝ်သိုၵ်းသေ တဵၵ်းတဵင်ဝၢၼ်ႈမိူင်းႁဝ်း ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းႁဝ်း ဢဝ်သိုၵ်းၶိုၼ်ႈမႃး ၼိူဝ်မိူင်းတႆးႁဝ်းသေၼႆႉ ၼင်ႇႁိုဝ်ႁဝ်းၶႃႈတေ ဢမ်ႇၼႄၵၢင်ၸႂ်လႆႈ ဢမ်ႇလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉလႆႈၼႆၼၼ်ႉ မႃးဢဝ်ၵၢၼ်သိုၵ်းသေၼႆႉ တဵၵ်းတဵင် ၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်း ၼိူဝ်ၵူၼ်းလူင်တႆးႁဝ်းမႃး။ ထႅင်ႈ ဢဝ်ၽႃႇသႃႇ ဢူမ်ဢိုၼ်ႁဵတ်းႁႂ်ႈၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းႁဝ်းႁၢႆ၊ ဢဝ်ၽႃႇသႃႇၼၼ်ႉ လိၵ်ႈလၢႆးၽိင်ႈငႄႈၼႆႉ မႃးဢူမ်ဢိုၼ်ၼိူဝ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ ၼိူဝ်ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းႁဝ်း ႁႂ်ႈႁဝ်းႁၢႆ။ မၼ်းဢူမ်ဢိုၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၶႃႈ။ ၼႂ်းပႃႇပၵ်းပိူင်မၢႆမီႈၼႆႉ ၵၢၼ်လိၵ်ႈလုမ်းၼႆႉ ၸႂ်ႉလိၵ်ႈမၢၼ်ႈ၊ ၵႂၢမ်းၼၼ်ႉလၢတ်ႈၼႂ်းလုမ်း ၸႂ်ႉၵႂၢမ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းပီႈၼႄႇ ႁဝ်းပီႈၼႄႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇပီႈၼႄႇ ၼႄႇမိူင်းတႆးၼႆႉ ၼႂ်းလုမ်းႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇလႆႈၸႂ်ႉလိၵ်ႈႁဝ်း၊ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႉလႆႈၵႂၢမ်းႁဝ်း။ ပေႃးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၸိုင် ပွင်ႇဝႃႈ ဢဝ်လၢႆးတိုၵ်းပိူင်မၢႆမီႈသေ တဵၵ်းတဵင်ႁဝ်းၶႃႈယဝ်ႉ၊ ႁဵတ်းႁႂ်ႈလိၵ်ႈလၢႆးႁဝ်းႁၢႆ၊ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵႂၢမ်းလၢတ်ႈႁဝ်းႁၢႆၶႃႈယဝ်ႉ။ ပေႃးဝႃႈၵႂၢမ်းလၢတ်ႈႁဝ်း လိၵ်ႈလၢႆး လိၵ်ႈႁဝ်းႁၢႆယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေလၢတ်ႈၵႂၢမ်းပိူၼ်ႈလေႃးၵႂႃႇ။